สวัสดีครับ ผมดอสนะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ วันนี้อยู่กับ Swift นะฮะ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะ โอเค ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน ไฟสปอตไลท์ใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน พลาสติกเนี่ยดำเมี่ยมเลยนะ แล้วก็กลางหน้าเนี่ย detail อะไรต่างๆเนี่ยที่คล้ายๆรังผึ้งเนี่ย ตรงเนี้ยดำเมี่ยมนะฮะ โลโก้เนี่ยโครเมียมเนี่ยเงาวิ้งเลย ไม่มีลอกเลยนะ แล้วก็ด้านล่างซี่ๆเนี่ยดำเมี่ยม คือพลาสติกเนี่ยดำแบบไม่ใช้น้ำยาเลย แล้วไม่มีซี่แตกหักหายไปเลยนะครับ โอเค ไฟไฟหน้าอีกด้านหนึ่งเนี่ยใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน พลาสติกก็ดำดำเมี่ยมเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งนะฮะของทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใส่มานะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็จะเหมือนพวก generation ใหม่ๆนะครับรู้สึกว่าคันนี้ถ้าเกิดใครที่จะเอาหล่อขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะเปลี่ยนล้อขอบไม่ต้องใหญ่มากนะฮะเปลี่ยนล้อขอบไม่ต้องใหญ่มากเนี่ยสวยเลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยได้ชุดแต่งมาแล้วนะได้อาจจะเหมือนไม่ค่อยเหมือนสปอยเลอร์ของรถแต่งเท่าไหร่ แต่ผมว่าต้องเล็กประมาณเนี้ยกำลังดีกำลังสวยเลยนะครับกำลังสวยเลยแบบนี้นะฮะเอาจริงๆคันนี้ใช้ได้ใช้ได้สวยเลยนะเล็กกระทัดรัดแล้วก็เหมาะกับนักศึกษานะฮะแล้วก็คนที่เข้าเมืองบ่อยๆนะครับ คือคุณหาที่จอดได้ง่ายนะฮะนักศึกษาก็คล่องตัวไปเรียนเข้าจอดอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วราคาไม่แพงมากนะส่วนการผ่อนเนี่ยผ่อนก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน ต้นๆเลยด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ย detail อะไรต่างๆ ไม่เคยโดนเบียดเลยนะครับเป๊ะเป๊ะอยู่แล้วก็ช่องไฟอะไรต่างๆ เป๊ะหมดเป๊ะหมดเลยครับแน่นมากนะฮะอันนี้เป็นชุดแต่งลาดมาเลยนะครับ เห็นไหมด้านหลังเนี่ยเป็นเป็นแบบท่อคู่นะครับ เป็นท่อคู่แต่ไม่ได้ออกจริงนะครับ มันจะมีพลาสติกกั้นอยู่ อันนี้จะเป็นทรงเหมือนท่อคู่นะ ให้ดูเป็นความสปอร์ตหน่อยนะ แล้วก็มาดูที่ไฟทับทิม ตรงนี้เนี่ย ไม่มีแตกลายงาเลยนะฮะ โอเคนะ โลโก้ Swift Suzuki เนี่ยยังอยู่ครบหมด ด้านหลังเนี่ยใส่ของได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณแบบว่าไปคนเดียวไปสองคนกับแฟนอยากมีของเพิ่มนะฮะ คุณก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ อันนี้ผมปรับให้ดูชั่วคราวก่อนนะนะครับ ปรับได้นะครับ พลาสติกเนี่ย คุณอาจจะเห็นในกล้องเนี่ย ดูมันไม่ค่อยดำเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมาดูตัวจริงเนี่ยเขาก็สวยสะอาดดำระดับหนึ่งเลยนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ กรอบเนี่ย ไม่มีแตกหักเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ไฟทับทิมนะครับ ไม่มีแตกหักนะฮะไม่มีแตกลายงานะโอเคมาส่วนของไฟท้ายกัน ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแมลงตายด้านในไม่มีแตกลายงา นะฮะแล้วก็เลนอะไรเนี่ยไม่มีร้าวเลยนะครับไม่ต้องขัดอีกแล้วด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน เลนอะไรเนี่ยปกติเลยนะครับแดงก่ำใสกิ้งเรามาดูอีกด้านหนึ่ง ประตูแล้วก็ช่องไฟเนี่ย เป๊ะมากนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเบาะ ให้พวกคุณได้ดูกัน ปกติว่าเบาะเนี่ยเขาเป็นแบบไหน โอเคครับมาดูเบาะหลังกัน สภาพเบาะหลังเนี่ย สภาพดี นะฮะแล้วก็สภาพสวยนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเบาะผ้าเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าเขาได้ออกแบบลวดลวดลายได้ดูดีนะฮะระดับหนึ่งเลยนะครับ ลวดลายของเบาะดูดีมาก คุณจะสังเกตเห็นว่า เบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยนะผมอยากให้คุณมาดูตัวจริงมากเพราะว่าเบาะเนี่ยยังมีความดำอยู่แต่ถ้า ถ้าในกล้องเนี่ยมันจะไม่ค่อยดำเท่าไหร่แต่อันจริงๆเนี่ยดำมาก นะครับดำมากนะหัวหมอนอะไรยังสวยอยู่เลยนะครับ โอเคแล้วก็พลาสติกอะไรต่างๆยังดำเมี่ยมอยู่เลย ไม่มีแตกหักเลยนะฮะ โอเคแล้วก็มาดูกันตรงแผงประตูกัน แผงประตูไม่มีแตกหักสภาพดีสภาพใหม่นะฮะ ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหัก อันนี้ไม่เคยถูกถลกมาติดกาวใหม่เลย กระจกไฟฟ้าอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบ ลำโพงไม่ทะลุ นี่ครับ แล้วก็มาด้านนี้กันไม่มีแตกหักเลย แล้วก็สีเทาๆเนี่ยจะมี จะมีความเงานะฮะเหมือนป้ายแดงเลยนะครับจะไม่มีซีดไม่มีลอกเลยนะ อันนี้ก็ใช้ได้ปกติปกติ ไม่มีโซนถลกออกมาเลยนะปกติปกติแล้วก็ อันนี้ก็สภาพดีนะโซนกระจกไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่มีแห้งสภาพดีสภาพดี ลำโพงไม่มีทะลุนะครับ แล้วก็พลาสติกตรงนี้ก็สภาพดีนะครับไม่มีแตกหัก แล้วก็เบาะเนี่ยลวดลายอะไรต่างๆสภาพสวย นะอย่างที่ผมบอกว่า เขาพยายามทำให้มีรายละเอียดนะฮะกับลายแบบนี้นะฮะทำให้มีรายละเอียดว่าเฮ้ย ไม่ใช่เบาะผ้าปกตินะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปนะครับ ซึ่งผมพยายามให้ค่ากับรถหลายๆคันที่เราได้มานะฮะไม่ใช่แค่สักๆจะบอกไปว่าเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีน็อตไม่มีขยับไม่ผมอยากจะให้อะไรเยอะกว่านั้น เพราะว่าคนที่ชอบ Swift จริงๆเนี่ยเขามีเยอะอยู่ นะครับมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า Honda Toyota อย่างเดียวนะครับ Swift Volks หลายๆรุ่นนะฮะก็มีแฟนของเขาอยู่นะครับมีคนชอบของเขาอยู่นะครับเราก็จะพูดจริงจังมากนะฮะ โอเคมาเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยิน แล้วก็พลาสติกตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหักนะพวงมาลัยเนี่ย ไม่มีลอก ไม่มีถลอกเลยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับพลาสติกตรงนี้ก็สภาพดีนะฮะ ดำเมี่ยม โลโก้เนี่ยไม่มีลอกเลยเป็นโครเมียมถ้าลอกออกมาจะเป็นเหลืองๆแล้วก็แอร์แบ็กเนี่ยเป็นแอร์แบ็ก คู่หน้าเลยนะครับ โอเคต่อไปก็ มาดูนี่ฟรีฟังก์ชันนะฮะอันนี้คุณสามารถใส่เหรียญใส่แบงค์ใส่ของได้แต่ใส่โทรศัพท์เนี่ยผมไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับมันเสี่ยงต่อการตกมาก แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นช่องแอร์ ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยสภาพดีเลยนะฮะไม่มีขาด ไม่มีฉีกเลยนะฮะ แล้วก็ ไม่มีรอยกาวที่วางพระพุทธรูปไว้เลยนะครับก็คือ จะไม่มีรอยแบบว่าเหนียวเหนียวนะฮะ โอเคต่อไปมาเห็นไหมหรือนั่งด้านหลัง อันเนี้ย ช่องแอร์เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยอันนี้เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่ นะครับ แล้วก็มาดูด้านล่างนะตรงแอร์เนี่ย แอร์เนี่ยไม่มีหักข้างใน นะครับยังมีความหนืดอยู่นะยังมีความหนืดความหนืดนี่ก็คือยังใช้งานได้มันจะไม่แบบฟรีอ่ะไม่หมุนแบบเหมือนหักด้านในต้องเปลี่ยนใหม่ไม่มีอย่างนั้นนะครับ โอเคแล้วก็ อันนี้ที่ ใส่ ยู เอส บี นะฮะ หรือจะชาร์จอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มาตรงหัวเกียร์นะหัวเกียร์เนี่ย หนังไม่มีลอกเลย แล้วก็สีแล้วก็ สภาพสีเทาๆเนี่ยสภาพดีนะครับ หนังอะไรเนี่ยไม่มีขาด แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะสภาพดีนะตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะ นะโอเคมาที่พลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยครับพลาสติกไม่มีแตกหัก แล้วก็ อันนี้นะครับเบรกมือนะจับไปเนี่ยหนังยังไม่หลุดติดมือมาโครเมียมอะไรเงี้ยปกติมาระวังนะ โอเคแล้วก็ นี่ครับ ยังสภาพยังปกติอยู่นะฮะ ต่อไปเรามาดูช่องแอร์ฝั่งนี้กัน ช่องแอร์ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุนะครับแล้วก็ลิ้นชักก็ยังใช้ได้ปกติ อันนี้ก็ที่จริงเนี่ยตรงนี้วางโทรศัพท์ได้แต่ต้องวางแนวนอนนะฮะแต่ วางเหรียญวางแบงก์วางกระเป๋าตังก็ได้แต่ต้องไม่แบบ ที่จริงถ้ายาวเนี่ยคุณก็สามารถวางแบบนี้ได้นะครับก็โอเคยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ อันนี้ก็บังแดดนะฮะก็สภาพดีหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูนะฮะ พลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ย มือเปิดไม่มีหัก กระจกไฟฟ้าไม่มีหัก ช่องใส่เหรียญ ผ้าอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยถูกกระชากออกมานะฮะ แล้วก็ติดกาวไว้ใหม่ไม่มีนะ เรามาดูลำโพงด้านล่างสุด ลำโพงไม่ทะลุ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำ ขวดน้ำ เอกสารนะฮะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ย รอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลย ฝั่งซ้ายด้านล่างไหม รอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยนะครับ โอเค มาดูเบาะกัน สภาพเบาะก็ดีนะ แน่น แน่น แน่นนะครับ ไม่มีขาดเลยนะฮะ แล้วก็ดำเมี่ยม แล้วก็พลาสติกเนี่ย ตรงเบาะกับตรงเชิงบันไดเนี่ย ไม่มีแตกหักเลย สภาพดีนะครับ ไฟกับกรอบ กรอบ ไฟกรอบเดิม กระจกเดิม ไฟยังติดหมดนะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยแน่นเกิน แน่นเปี้ยเลยนะฮะ โอเค เรามาดูแผงประตูกัน ประตูเนี่ยสภาพดีนะครับ ไม่มีหัก ไม่มีรอยขีดข่วน สีไม่ซีดนะ แล้วก็ผ้าเนี่ยไม่เคยถูกถลกออกมา ช่องใส่เหรียญก็ไม่มีแห้งกรัง กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ ใส่แก้วน้ำไม่มีแห้งกรังเลยนะครับ ลำโพงไม่มีทะลุ รอยขีดข่วนไม่มีดำเมี่ยมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็สภาพดีนะครับ ไม่มีแตกหัก แล้วก็เบาะ อ่า เบาะก็เหมือนกันสภาพดี ขาดไม่มีนะครับ คันนี้เนี่ยผมอยากให้คุณมาดูตัวจริงว่าผมพรรณนาได้ไม่หมดนะครับ ครับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ แล้วก็ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผ่อน ผ่อนเนี่ยอย่างที่ผมบอก ห้าพัน นะครับ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าผมอยากได้ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสอง ก็บอกมานะฮะ หรือใครอยากว่าเอ้ยผมไหวก็ขอ ห้าพันห้า ห้าพันหก ไปเลย ก็บอกได้ เดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ โอเคนะ แล้วก็สนใจเนี่ยโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี แอส ไอ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอส ไอ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะฮะ โอเคนะ ทุกคนก็สำหรับใครที่เงินเดือนประมาณ อันนี้ผมให้เลย หมื่นสี่พัน ก็ได้ เพราะว่ามันเป็น ห้าพัน ต้นๆ หมื่นสี่พัน เนี่ย หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน เนี่ย มาจัดเลยคันนี้ นะฮะแต่ถ้า หมื่นสอง หมื่นสาม เนี่ยไว้ก่อน นะครับก็เหมือนเดิมนะครับดูการผ่อน นะครับดูเงินเดือนที่ได้แต่ละเดือนว่าเรามีโบนัสเรามีเอ่อค่าคอมเพิ่มไหมเรามี อาชีพเสริมเพิ่มไหมเรามีใครช่วยผ่อนไหมกับการที่จะมาผ่อนรถคันหนึ่ง นะฮะแล้วคันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นให้นะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดเท่าไหร่ดีนะทุกคน แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ใครที่เข้าเมืองบ่อยๆนะฮะหรือว่าไปที่คับแคบต้องเอารถไปจอดตามสถานีรถไฟ นะครับหรือว่าไปจอดที่ไหนที่จำกัดเนี่ยผมแนะนำคันนี้หรือบ้านไหนเนี่ยที่มีพื้นที่ไม่มากผมก็แนะนำรถคันนี้นะครับแล้วใครที่กำลังสร้างครอบครัวเนี่ย อาจจะมีเด็กตัวน้อยๆนะฮะแล้วก็จำเป็นต้องขายของด้วยเนี่ยก็เอาคันนี้ไปเพราะอย่างน้อยเนี่ยเบาะเขาพับได้นะครับตอนคุณขายของเนี่ยคุณจะพับเบาะ ให้ลูกคุณนอนเล่นๆก็ได้นะมีลูกโตระดับหนึ่ง นะฮะยิ่งมีสองคนด้วยเนี่ยผมแนะนำว่าลองดูรถคันอื่นดีกว่าจะมีปีที่เก่ากว่านี้แต่ใช้งานได้เหมือนกันแต่รถมีขนาดกลางใหญ่กว่านะลูกคุณจะนั่งสบายขึ้นนะครับแต่ถ้าใครหารถปีใหม่เพราะว่าคุณอาจจะดูแลรถไม่ค่อยเก่งและ จิตใต้สำนึกคุณเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าต้องอย่างน้อยมือสองเนี่ยขอปีใหม่หน่อยเนี่ย คุณก็มาเอาคันนี้ไปซะอย่างน้อยจะทำให้คุณสบายใจผมเข้าใจว่าบางครั้งการพูดของผมเนี่ยอาจจะ ช่วยให้คุณสบายใจมากขึ้นเนี่ยไม่ได้เท่าไหร่ คุณอาจจะยังจดจำว่าเฮ้ยต่อให้เป็นรถมือสองเนี่ยแต่ขอปีใหม่หน่อยคุณก็มาเอาคันนี้ไปครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ